ำดับต่อไปจะเป็นวิดีโอนำเสนอของผู้วิจัยรหัส เอช โอ หนึ่งหก ค่ะ รับชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิชัยยุทธโยธาทูลนะครับ นักศึกษาจากสาขาภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์เชิงท่องเที่ยว คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนองานวิจัยนะครับ เรื่องข้าวต้มมัดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมณชุมชนหลังวคจันทร์เกษมครับ วัตถุประสงค์ในงานวิจัยนะครับ หนึ่ง ศึกษาบริบทข้าวต้มมัดในสังคมไทยนะครับ สอง ศึกษาภูมิปัญญาการทำข้าวต้มมัดของชุมชนหลังวคจันทร์เกษมนะครับ แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ คณะผู้วิจัยได้ลงพื้นที่ศึกษาเกี่ยวกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมการทำข้าวต้มมัดนะครับ ในบริเวณชุมชนริมคลองลาดพร้าวนะครับ ที่แสดงถึงภูมิปัญญาไทยในการประกอบอาหารพื้นบ้านนะครับ เป็นการส่งเสริมและการอนุรักษ์การทำข้าวต้มมัด พบว่าบ้านของคุณป้าพัชนีน้อยจากนะครับ ชุมชนหลังวคจันทร์เกษม คุณป้าพัชนีนะครับ มีการสืบทอดการทำข้าวต้มมัดที่ได้รับสูตรมาจากบรรพบุรุษนะครับ เป็นข้าวต้มมัดสูตรทั่วไปของภาคกลางนะครับ คณะผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาบริบทข้าวต้มมัดของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ศึกษาการทำข้าวต้มมัดของคุณป้าพัชนีน้อยจากนะครับ ซึ่งในงานวิจัยนี้นะครับ ได้ศึกษาถึงขั้นตอนการผลิตข้าวต้มมัดนะครับ การคัดเลือกคุณภาพของวัตถุดิบ และก็การจัดการวัตถุดิบในการทำข้าวต้มมัดของชุมชนหนองบัวคอจันทร์เกษมครับ วิธีการศึกษานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนนะครับ ตามชาร์ตของผมนะครับ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยนะครับ ในงานวิจัยครั้งนี้นะครับ พวกเราได้คัดเลือกประชากรและกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลภูมิปัญญาของการทำข้าวต้มมัดที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ ก็คือคุณป้าพัชนีน้อยจาก แล้วก็คุณประยงน้อยจากนะครับ ดังที่ทุกท่านเห็นในชาร์ตนะครับ ข้างบนนะครับเป็นรูปของคุณป้าพัชนีน้อยจากนะครับ ข้างล่างก็คือคุณประยงน้อยจากนะครับ เป็นลูกสาวของคุณป้าเองนะครับ พื้นที่ในการทำวิจัยนะครับ ชุมชนหลังวคจันทร์เกษมนะครับ ตั้งอยู่แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นชุมชนเคหะการมั่นคงนะครับ ตั้งอยู่ริมคลองลาดพร้าวนะครับ ลักษณะของชุมชนนะครับ เรียงตามคูน้ำนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ไร่สองงานนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลังคาเรือนนะครับ มีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง คนนะครับ อาชีพส่วนใหญ่นะครับ ก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ค้าขาย รับราชการ แล้วก็อื่นๆครับ การเก็บของการเก็บข้อมูลของพวกเรานะครับ ก็มีสองขั้นตอนนะครับ ก็คือหนึ่งการลงพื้นที่ศึกษาเพื่อสำรวจข้อมูลมรดกภูมิปัญญาของข้าวต้มมัดนะครับ สองก็คือการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยการดำเนินงานแบบสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับ จากกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นบนชาร์ตนะครับ ก็จะมีแบบสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับ ที่พวกเราได้ไปใช้ในการสัมภาษณ์นะครับ พวกเราก็จะเน้นแนวทางที่สองนะครับ ก็คือข้อมูลพื้นฐานของชุมชนนะครับ ข้อมูลการทำข้าวต้มมัด แล้วก็ข้อมูลสูตรข้าวต้มมัดของคุณป้าพัชนีนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลของพวกเรานะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ พวกเราก็จะวิเคราะห์ข้อมูล ได้ที่ได้มาจากการสัมภาษณ์นะครับ คณะผู้วิจัยก็จะใช้การวิเคราะห์ข้อมูลไปพร้อมกับการลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ อ่าแล้วก็จะกลับมาเขียนบันทึกอย่างละเอียดนะครับ พร้อมสังเคราะห์ข้อมูลแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของข้อมูลครับ ผลการศึกษานะครับ พวกเราก็จะ ไล่ผลการศึกษาตามวัตถุประสงค์นะครับ ก็ตามวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะครับ ผลการศึกษาของบริบทข้าวต้มมัดในสังคมไทยนะครับ พวกเราก็จะแบ่งออกเป็นสามภูมิภาคนะครับ ก็จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้ครับ ในภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือจะเรียกข้าวต้มมัดว่าข้าวต้มนะครับ ภาคเหนือจะใช้ ข้าว แล้วก็กล้วยน้ำว้าสุกเท่านั้นนะครับ จะไม่นำข้าวไปผัดกับกะทิและน้ำตาลนะครับ คนภาคเหนือนะครับ จะนิยมเอาข้าวต้มมัดนะครับ มาแปรรูปเป็นข้าวต้มจิ้มหรือข้าวต้มหัวงอกนะครับ โดยการขูดมะพร้าวทึนทึกลงไปโรยหน้าพร้อมกับน้ำตาลนะครับ ส่วนของภาคใต้นะครับข้าวต้มมัดในภาคใต้จะเรียกว่าเหนียวห่อกล้วยนะครับ อันนี้จะลักษณะคล้ายภาคกลางนะครับ ก็คือจะผัดข้าวเหนียวกับกะทิใส่น้ำตาลนะครับห่อด้วยไส้กล้วยนะครับ แต่คนใต้จะเรียกว่าเหนียวห่อกล้วยนะครับ รสชาติจะคล้ายภาคกลางครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมีอยู่ สามชนิดนะครับ เนื่องจากเป็นภูมิภาคที่มีการอพยพเข้ามาของ ของพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดเพื่อนบ้านเยอะที่สุดนะครับ ก็จะมีข้าวต้มมัด ที่แตกต่างกันนะครับ อันแรกก็คือข้าวต้มกล้วยนะครับ ข้าวต้มกล้วยนะครับ อาจจะเป็นข้าวต้มของภาคอีสานส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้ข้าว เหนียวนะครับซาวข้าวซาวกับน้ำนะครับ ใส่กล้วยน้ำว้าสุกนะครับห่อด้วยใบตองนะครับ จะมัดเปาะถึงสองเปลาะนะครับ แล้วก็นำไปต้มจนสุกนะครับ ส่วนอันซอนนะครับ อันซอนจะเป็นของเขมรนะครับ เขมรจะมีข้าวต้มมัดอยู่สองชนิดก็คือมีอันซอมเจ๊กที่เป็นไส้กล้วยไส้กล้วยนะครับ แล้วก็อันซอมอันซอมจรูที่เป็นไส้หมูครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น แบงค์จึงนะครับ หรือข้าวต้มมัดเวียดนามนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวต้มมัด ไส้เค็มนะครับ จะใส่หมูสามชั้นพริกไทยป่นถั่วหอมแดงนะครับ แล้วก็จะใช้เวลานึ่ง หกถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลา ในการทำให้สุกนานที่สุดครับ ต่อไปเป็นผลการศึกษา ตามวัตถุประสงค์ข้อที่สองของพวกเรานะครับ ก็คือศึกษาภูมิปัญญาของการทำข้าวต้มมัดของชุมชนหลังวคจันทรเกษมนะครับ แขวงจันทรเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ก็จะมีสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการคัดเลือกวัตถุดิบของการทำข้าวต้มมัดนะครับ วัตถุดิบที่ที่ทุกท่านเห็นบนชามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้วยมะพร้าว ใบตองถั่วดำนะครับ ในอดีตจากการสัมภาษณ์นะคะป้าคุณป้าพัชนีนะครับเล่าว่า พื้นที่นาของป้ามีครบทุกอย่างเลยครับเหมาะ ที่จะทำข้าวต้มมัด มากนะครับป้าก็เลยเอามาทำเป็นค้าขายเป็นอาชีพนะครับแล้วป้าก็ปลูกพืชพวกนี้เองนะครับแต่ว่าในช่วงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับมีการประกาศใช้แผนพัฒนา เศรษฐกิจฉบับที่หนึ่งนะครับทำให้พื้นที่การเกษตรของป้านะครับกลายเป็นพื้นที่เมืองนะครับป้าจึงต้องหาวัตถุดิบจากที่อื่นนะครับอันแรกนะครับก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับป้าได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ กล้วยนะครับป้าใช้กล้วยจากคลองหกธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับมะพร้าวป้าก็จะใช้จากบางคลาแล้วก็ ใช้มะพร้าวของบางคลาแล้วก็มะพร้าวอัมพวานะครับ ใบตองนะครับป้าก็จะใช้ในสวนหรือว่าเอามาจากสวนกล้วยที่คลองหกด้วยนะครับส่วน ถั่วดำปัจจุบันป้าใช้ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะครับเพราะว่าจะง่ายต่อการคัดเลือกอย่างเขาคัดมาแล้วป้าจะไม่ต้องเสียเวลาในการคัดถั่วเยอะนะครับ การจัดการวัตถุดิบที่ทุกท่านเห็นนะครับจากการสัมภาษณ์นะครับพวกเราก็ได้สรุปมาเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับจะมีข้าวกล้วย ถั่วดำนะครับแล้วก็ใบตองนะครับสรุปได้ก็คือ การจัดการวัตถุดิบของป้าก็คือจะนำข้าวเหนียวมาเตรียมไว้แช่ในน้ำประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ถั่วดำนะครับป้าจะแช่ไว้ค้างคืนนะครับส่วนเมล็ดไหนที่ลอยขึ้นมา และแตกนะครับป้าก็จะคัดออกนะครับสามใบตองนะครับป้าก็จะนำไปผึ่งแดด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับหรือนำไปนึ่ง สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็ตัดส่วนหัวส่วนท้ายของใบตองออกให้เป็นรูปรีนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับป้าก็จะปอกเปลือกนะครับแล้วก็ผ่ากล้วยออกเป็นสองซีกนะครับ อ่าและและสุดท้ายนะครับก็คือตอกไม้ไผ่นะครับป้าก็จะนำไปแช่น้ำประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับตอกไม้ไผ่นี้ป้าจักตอกเองนะครับป้าใช้มีดในการจักตอกเองไม่ได้ซื้อตอกมาจากที่อื่นนะครับ ก็ยังคง การใช้ตอกแบบนี้มาตั้งแต่อดีตนะครับ ส่วนกระบวนการทำข้าวต้มมัดนะครับพวกเราก็ได้แบ่งออกเป็นสามขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิในปริมาณที่เท่ากัน สามกิโลกรัมนะครับ อ่าเสร็จแล้วใส่เกลือหนึ่งกรัมนะครับ เติมน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ผัดไปประมาณ สามสิบ นาทีพักไว้ให้เย็นนะครับ อ่าวิธีการผัดข้าวของคุณป้านะครับ ก็คือป้าจะใส่กะทิก่อน ให้กะทิเดือด แล้วก็ตามด้วยข้าวลงไปผัด นะครับ ให้ข้าวเม็ดใสนะครับ อย่า อ่ามันจะอยู่ประมาณกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ แล้วก็เติมเกลือหนึ่งกรัม แล้วค่อยปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ป้าจะไม่ใส่น้ำตาลก่อน เพราะว่าป้าบอกว่าถ้าใส่น้ำตาลก่อน มันจะทำให้ข้าวเกาะเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ทำให้ไหม้ รสชาติก็จะเพี้ยน แล้วก็ข้าวก็จะไม่สุกพอดีนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ป้าก็จะนำข้าวเหนียวที่ผัดนะครับ มาห่อโดยวางใบตองที่ตัดนะครับ สลับหัวสลับท้ายนะครับ วางข้าวเหนียวแผ่ออกบางๆนะครับ แล้วก็วางด้วยกล้วยหนึ่งซี่นะครับ พับด้วยข้าวเหนียวนุ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ใส่ถั่ว สี่ถึงห้า เมล็ดนะครับ ห่อให้ได้สองกลีบนะครับ แล้วก็มัดกับตอกไม้ไผ่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือนำตอกไม้ไผ่ที่แช่ในน้ำนะครับ มามัดให้ได้สามปล้องนะครับ แล้วก็วางในซึ้งนำไปนึ่งสามชั่วโมงนะครับ วิธีการวางข้าวต้มมัดป้าจะวางตั้งขึ้นนะครับ ป้าจะไม่วางนอนนะครับ ถ้าวางนอนมันจะสุกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าวางตั้งขึ้นมันจะสุกเสมอกันพอดีครับ สรุปผลการศึกษานะครับ ก็ การศึกษาของข้าวต้มมัดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมณชุมชนหนองบัวคอจันทรเกษมนะครับ สรุปได้ว่าข้าวต้มมัดในประเทศไทยนะครับ จะนิยมทำขึ้นเพื่อเป็นเครื่องไทยทานถวายพระในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเทศกาลต่างๆนะครับ แต่ละพื้นที่ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับเช่นภาคเหนือจะเรียกว่าข้าวต้ม ข้าวต้มจิ้มข้าวต้มหัวงอกนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจะเรียกว่าข้าวต้มกล้วยนะครับ ภาคกลางจะเรียกว่าข้าวต้มผัดหรือข้าวต้มมัดนะครับ ภาคใต้จะเรียกว่าเหนียวห่อกล้วยนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับก็จะมีกระบวนการทำที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ และยังสามารถนำข้าวต้มมัดได้เป็นทั้งอาหารคาวอาหารหวานได้นะครับ ส่วนสรุปสูตรของคุณป้าพัชนีน้อยจากนะครับ ก็ตรงตามกระบวนการผลิตที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนประกาศไว้นะครับ ซึ่งข้าวต้มมัดของคุณป้าพัชนีน้อยจากนะครับ มีการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ โดยมีกระบวนการทำแบบดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบในการทำนะครับ ได้แก่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ กล้วยน้ำว้าจากคลองหกธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะครับ มะพร้าวที่ทำกะทินะครับ มาจากบางคล้าฉะเชิงเทราแล้วก็อัมพวาที่สมุทรสงครามนะครับ ใบตองและตอกไม้ไผ่ป้าก็หาเองในพื้นที่ชุมชนนะครับ ซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้จริงๆแล้วมันมีในท้องตลาดทั่วไปครับ แต่ว่าคุณป้าก็ยังไปคัดสรรจากพื้นที่ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภคนะครับ และป้าก็ยังคงค้าขายข้าวต้มมัดสูตรของคุณป้าครับตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่าข้าวต้มมัดของคุณป้าพัชนีน้อยจักรนะครับเป็นหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมการทำข้าวต้มมัดของประเทศไทยอีกหนึ่งแห่งเลยนะครับ สำหรับกลุ่มพวกผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดกระผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเอ่อเรียนเชิญท่านอาจารย์เพชรสวัสดิ์อาจารย์นฤมลก่อนไหมครับใครก็ได้ครับจะสอบถามหรือว่าให้คำแนะนำก่อนไหมครับ ครับท่านอาจารย์เพชรสวัสดิ์ครับ เรียนเชิญครับ
ครับผมอ่าพอดีอยากสอบถาม ว่า อ่าข้าวต้มมัดบริเวณหลังวคจันทรเกษมเนี่ยมีความโดดเด่นหรือว่าแตกต่างกับ อ่าความมีความโดดเด่นความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆยังไงบ้างแล้วก็สามารถนำมา อ่าต่อยอดพัฒนาหรือว่าส่งเสริมให้เกิดอ่า ลักษณะที่มันเป็นอ่า จุดขายต่อไปยังไงได้บ้างในพื้นที่ครับ
ครับขออนุญาตตอบนะครับอ่าข้าวต้มมัดของคุณป้าพัชนีนะครับอ่าจุดเด่นเลยนะครับ ก็อยู่ที่การคัดเลือกของวัตถุดิบครับเพราะว่าอย่างที่อ่า ของคุณป้าเองจะคงกระบวนการเดิมทุกอย่างครับอาทิเช่นอ่าการผัดข้าวหรือมูนข้าวครับป้าก็ยังจะผัดกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับจะไม่ได้ผัดสุกเลยเหมือนท้องตลาดทั่วไปครับเพราะว่าท้องตลาดทั่วไปเขาจะลดระยะเวลาในการก็จะผัดข้าวสุกเลยแล้วก็อ่า ตอนที่นึ่งก็จะได้นึ่งแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับแต่ของป้าใช้ระยะเวลาการนึ่งประมาณสามชั่วโมงครับถึงจะได้พอดีแล้วก็กล้วยหรือถั่วดำเนี่ยครับป้าก็คัดของผลิตภัณฑ์อย่างดีเลยครับกล้วยป้าก็ลงพื้นที่ไปคัดสรรเองที่คลองหกปทุมธานีครับแล้วก็มะพร้าวป้าก็ยังสั่งจากสวนที่บางค้ามา ครับไม่ได้หาในท้องถิ่นเองครับเพราะว่ามะพร้าวที่บางค้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมโบราณ แล้วก็ข้าวป้าก็คัดมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับตรงนั้นเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิและเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูครับ ส่วนความโดดเด่นก็อ่าอย่างที่ผมบอกครับว่าป้ายังใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากที่สุด ส่วนการต่อยอดและพัฒนาตอนนี้นะครับอ่าข้าวต้มมัดสูตรของคุณป้านะครับอ่าได้เป็นตัวแทนของชุมชนหลังวคจันทรเกษมเองนะครับอ่าในโครงการหมู่บ้านทำมาหากินของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ตอนนี้จะทำเป็นเหมือนอ่าสยามเวนิสจันทรเกษมนะครับจะให้นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรืออ่าเที่ยวชมบริเวณริมคลองลาดพร้าวได้ แล้วก็จะมีอาหารพื้นถิ่นให้ให้นักท่องเที่ยวได้กินได้อะครับ
เชิญท่านต่อไปครับผม
ครับขอบคุณครับเรียนเชิญอาจารย์นฤมลครับคำถามหรือว่าคำแนะนำก็ได้ครับ
เอ่ออาจารย์ อยากจะถามว่าทำไมถึงเลือกกลุ่มตัวอย่างแค่คนเดียวคะ
อ่า
คุณพัชนี
ขออนุญาตตอบนะครับ
เอาสองสองคนใช่ไหมประยง
สองคนครับ อ่าพอดี
เอ่อทั้งหมดมีมีกี่ครัวเรือนคะที่ เอ่อ มีอาชีพ ขายข้าวต้มมัด
อ่าตอนนี้มีหนึ่งครัวเรือนครับที่ขายข้าวต้มมัดนะครับในพื้นที่ชุมชน
หนึ่งครัวเรือนแล้วสองคนนี้ก็คืออยู่อยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ครับเป็นเป็นแม่ลูกครับ
อ๋ออ๋อน้อยจัดเหมือนกัน อืม คือถ้ามีแค่หลังเดียวที่ขายแล้วทำไมถึง เอ่อ คือตอนแรกอาจารย์เข้าใจว่าแบบเป็นชุมชนที่ทำข้าวต้มมัดหลายๆหลัง
อ๋อครับ
อย่างนั้นเนาะแล้วมันก็คือเป็นหนึ่งหนึ่งในหลายๆหลายๆครัวเรือนที่ที่เลือกมา
อ่า ครับ
อาจารย์ก็เลยไม่แน่ใจว่าอืมมันจะมีความโดดเด่นได้อย่างไรอย่างเช่นตลาดหนองมนอย่างเงี้ย ก็ก็จะโดดเด่นนะคะในเรื่องของอาหารทะเลใช่ไหมคะอาหารแห้ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบนะครับ
ค่ะ
อ่าพอดีชุมชุมชนที่พวกผมลงพื้นที่ศึกษาครับอ่าคนในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับปัจจุบันก็เหลือเพียงไม่กี่หลังครับแล้วก็ส่วนมากเป็นเป็นชาวบ้านที่อพยพมาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วก็พอดีพวกผมก็ได้สัมภาษณ์คุณป้าไปด้วยแล้วตอนนี้คุณป้ากำลังเผยแพร่สูตรให้กับชุมชนเองครับแล้วก็ตอนแรกพวกผมตั้งหัวข้อศึกษาว่าจะเป็นเฉพาะของคุณป้าเลยหรือเปล่าแต่คุณป้าบอกอยากให้สูตรเนี้ยเป็นของชุมชนด้วยครับพอพอดีต่อไปป้าก็จะได้เอาสูตรเนี้ยเป็นของชุมชนเลย อย่างนี้ครับโดยโดยที่มีป้าเป็นแกนนำในการทำครับพวกผมก็เลยตั้ง อ่าเป็นสูตรของชุมชนหลังวคจันทรเกษมครับ
งั้นอาจารย์ให้แนวคิดอย่างนี้เนาะว่าเหมือนกับตอนที่เราสรุปผลนะเราสรุปเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นด้วยถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะแบบมีกลุ่มตัวอย่างทุกภูมิภาคแล้วก็ ไปทำการเหมือนกับสัมภาษณ์เชิงลึกเหมือนกันในทุกภูมิภาคแล้วก็มาเปรียบเทียบกันอย่างนี้น่าน่าจะชัดเจนเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่อาจารย์แนะนำเอาไว้สำหรับต่อยอดในอนาคตนะคะ
ได้
ควรจะแบบเพิ่มกลุ่มตัวอย่างให้ครบทุกภูมิภาคเหมือนกับว่าตอนสรุปเราสรุปทุกภูมิภาคเลยแต่ว่ามาอาจจะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เอ่อให้ให้ความสำคัญกับกับที่ชุมชนหลังวคมากหน่อยในตอนท้าย ทีนี้ถ้าในอนาคตเนี่ยมีการทำงานวิจัยลักษณะนี้อีกก็อยากจะให้แบบว่าลงทุกพื้นที่เลยในทุกภูมิภาค นะคะแล้วก็ลงไปสัมภาษณ์ในเชิงลึกในหัวข้อหรือว่าประเด็น ที่ที่หนูสัมภาษณ์คุณป้า อะไรเนี่ยเนี่ยที่หลวงหลังชุมชนวชอ๋ออ่าเนาะ
คุณป้ารัชนีครับ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์นฤมลครับก็ส่วนครูนะครับก็มีเรียกว่าข้อแนะนำแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานำเสนอในมุมมองของเอ่อประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยเรื่องเนี้ยก็โอเคนะครับแล้วก็พยายามให้เห็นถึง เอ่อพยายามเล่า story ว่าข้าวต้มมัดมันมีมันมีความเป็นมาเป็นไปมันหนูก็ต้องดึงให้เห็นภาพเห็นชัดเจนว่าเราจะชูประเด็นว่าข้าวต้มมัดของหลังวคจันทร์เกษมเนี่ยมันเด่นกว่าที่อื่นยังไงนะครับนะท่านจะนำเสนอเรื่องของมิติของความท่องเที่ยวหรือการเป็นแบบ เอ่อข้าวต้มมัดที่มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับอันไว้จะนำเสนอว่าเรายังเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดถึงแม้วัตถุดิบนะตอนนี้หาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปแล้วแต่ว่าชุมชนนี้เนี่ยก็ยังเลือกวัตถุดิบที่เขาคิดว่าดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวหรือว่าเป็นใบตองหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวอะไรก็ตามเนี่ยนะครับหนูก็ต้องนำเสนอตรงนี้ให้มันเด่นนะครับแต่อีกประการหนึ่งถ้ามองในมุมมองของมิติทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับนะซึ่งเรามักจะอธิบายปรากฏการณ์ในเชิงพื้นที่เนี่ยหนูอาจจะเพิ่มเติมในการอธิบายหรือศึกษาว่าการเดินทางของข้าวต้มมัดที่นี่เนี่ยมันมีวิธีการเดินทางของวัตถุดิบอย่างไรนะครับนะอันนี้วิธีการในเล่าเรื่องในเชิงพื้นที่นะมันมีการที่มาของอ่ะหนูก็บอกว่าในแต่ละข้าวต้มมัดมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะมีแหล่งที่มาจากที่ไหนบ้างนะครับแล้วแหล่งตลาดอยู่ที่ไหนนะครับหนูต้องอธิบายในเชิงของทางด้านอ่าครูในเชิงของภูมิศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับให้มันเห็นถึงการเดินทางการกระจายตัวของวัตถุดิบการกระจายตัวของแหล่งตลาดนะครับนะหรือแม้กระทั่งการอธิบายในเชิงของระยะเวลานะครับนะเช่นข้าวต้มมัดของคุณป้าเนี่ยมีวิธีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการทำหรือการเลือกวัตถุดิบเนี่ยจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนะต้องต้องพยายามเน้นตรงนี้นะครับนะเพราะไม่งั้นเนี่ยงานของเรามันจะยังไม่โดดเด่นขึ้นมานะครับในในในมุมในมุมของทางด้านพื้นที่นะครับนะแต่ถ้าในมุมของเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันอาจจะพอได้แหละนะครับนะก็เอาไปปรับปรุงนะครับในอนาคตก็น่าจะเป็นงานที่น่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้ข้าวต้มมัดของหลังวคจันทร์เกษมเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นกว่าข้าวต้มมัดที่อื่นนะครับนะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ